เมื่อนักปฏิบัติทั้งหลายต่างคนต่างพิจารณาสิ่ไใ่ส่วนสินและก็ทรงสีนได้เป็นปกติมีความมั่นอยู่ในสินไม่ทำให้สินขาดชิ้นด่างสินร้อยเป็นอนวุวาเป็นผู้ทรงสินสบริสุทธิ์ได้ว่าสีลานุสติกรรมฐานความสุขก็จะเกิดขึ้นกับตน ในอันดับต่อไปองค์สมเด็จพระทศพลทรงแนะนำให้ตั้งอยู่ในจาคานุสติกรรมฐานทำว่าจาคานุสติกรรมฐานก็ได้กระการคิดจะบริจาคทรัพย์สินหรือว่ากำลังกายกำลังปัญญาให้เป็นประโยชน์กก่ส่วนสาธารณชนตอนนี้สิ่งก็ดีการ ปฏิบัติใจคา,านุสติก็ดีถ้าจะปฏิบัติให้ถูกต้องให้ทรงอยู่ได้จริงๆก็ต้องมีกรรมฐานควบคมุมคือกรรมฐานที่มีอารมณ์ควบคุมมีอารมณ์คิดอยุดเสมอนั่นก็คือพรหมวิหารสี่พรหมวิหารสี่นี่เป็นหลักใหญ่ถ้าพรหมวิหารสี่ไม่ทรงตัว อารมณ์ไม่มั่นคงในพมีหารสี่ก็ <c oughs> รักษาสินให้บริสุทธิ์ตลอดการตลอดสมัยไม่ได้เพราะว่าพมีหารสี่มีเมตตาความรักกรุณาความสงสารมมทุตามีจิตอ่อนโยนไม่อิจชาได้สิยาเขาพอยยินดีเมื่อบุคคลอื่นได้ดี อมเบกขาทรงอารมณวางเฉยในเมื่อกดข้องกรรมเข้ามาถึงตัวหรือว่าไม่ซ้ําเติมบคุคคลพวกเพียงพร้าม,มีความทุกข์ให้ได้รับความทุกข์ยิ่งถึงไปนี่พระมหาโมพิตจะทรงเห็นได้ว่าก็มีหารสี่เป็นหลักใหญ่ในการทรงสินในจารขานุสติกรรมฐาน อยู่อยู่จะมาคิดว่าเราจะให้คนนั้นจะแจกคนนี้จะทําประโยชน์กับคนนั้นมันเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่มีกําลังใจเตรี่ยมไปได้บริหารสี่ประการโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมตตากรุณาโมทตตาสามประการแล้วเบขาก็มีความสําคัญเพื่อจะคานุสติกรรมฐานในข้อน,นี้องค์สมเด็จพระมหาโมนีต้องแนะนําให้ให้ให้หมด คำว่าหมดไม่ใช่มาถึงว่าหมดของคือเม่เลือกบุคคลผู้ให้หวังใจให้เป็นประโยชน์บุคคลน,นั้นจะเป็นญาติหรือไม่ใช่ญาติจะเป็นพวกหรือไม่ใช่พวกก็ตามถ้าเขามีความทุกข์พอจะแบ่งปันให้มีความสุขได้เราก็ต้องการสงเคราะห์เต็มใจให้ให้ด้วยความเต็มใจหวังในการเกื้อกูลจริงๆไม่หวังผลตอบแทนตามที่พระมหาบพิษ ทรงวินิจฉัยมาว่าเพียงแค่จาคะโตดเดียวสามารถปณิพาน์ได้อันข้อน,นี้จะมารับรองว่าคนถ้าไม่มีจาคะจะไปสวรรค์ก็ไปไม่ได้จะไปพมโลกก็ไปไม่ได้และจะไปนิพพานได้ยังไงแลวถ้าจะกล่าวกันไปว่าคนปราศจากจาคะคอย่างเดียวจะเกิดเป็นมนุษย์ก็ยังเกิดไม่ได้ เพราะว่าไม่มีการเสียสละในการเห็นแก่ตัวถ้ายังเห็นแก่ตัวเพียงใดบุคคลนั้นไม่สามารถจะเปิดมากลับมาเกิดได้แม้แต่เป็นมนุษย์ถ้ามีจาระเสียสละอันนี้คำว่าเสียยังมีอยู่ตามที่ทรงวินิจฉัยไว้อันนี้ถือว่ากําลังใจยังต่ํายังมีจิตดึงเท่าที่ทรงวินิจฉัยไว้นะั้นตรงตามความเป็นจริงทุกประการ แต่ข้อต่อไปตัดธรรมเสียออกไปเหลือแต่สละที่ทรงวิจารณ์มาที่ทรงเห็นว่าข้อนี้ก็ยังไม่ดีแท้ถ้าต้องใช้คําว่าตัดธรรมเสียออกใช้ธว่มสละอย่างนี้เป็นเทวดาได้เป็นพรมได้ถ้ายังใช้ธว่มเสียสละเห็นจะเกิดได้แค่มนุษย์เท่านั้นถ้าตัดตัวสอออกเหลือแต่ตัวละตัวเดียว ทำว่าละตัวนี้กินความหมายหมดถึงว่าละกิเลสให้เป็นสมุเทเฉตปรทหารไม่มีการผูกพันใดๆในโลกีใสัยกําลังใจของทุกคนได้ทำได้อย่างนี้ไปนิพพานได้ในชาติปัจจุบันทั้งหมดอันดับแรกก็ละเล็กคือละวะัตถุต่อไปก็ละกําลังใจในด้านความชั่วแล้วก็มาสร้างสมความดี ในด้านโลกีวิสัยและกามาวจรต่อไปก็ละความกระสับกระส่ายอารมณ์ของจิตจิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ฌายเป็นผมได้เมื่อทรงความเป็นฌานได้ก็ละต่อไปคือละสังโยชนิเพื่การคือสกายทิติการเห็นว่าแตภาพร่างกายเป็นเราเป็นของเราก็ดีข้อนี้ตามบาลีเรียกว่าขันห้า ละความสงสัยในครรสั่งสอยขององค์สมเด็จส,ส,สัมมาสัมพุทธเจ้าละอารมณ์ที่เข้ามาทําลายศิลละอารมณ์ที่มีความพอใจในกามารลมละความโกรธความเจ็บบาดอารมณ์ที่เข้ามากระทบกระทั่งจิตให้ไม่พอใจละความยึดมั่นถือมั่นในรูปปฌานแล้วในรูปฌานและรูปฌาน ถือว่ารูปปาะชานและรูปปาจานเป็นบันไดก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานเท่านั้นไม่ใช่ดีแค่นั้นละความถือตัวถือตนละอลารมณ์ฟุ้งซ่านละฉันทะกลับมาขอขอพระทานภาภัยละฉันทะกับราคะที่เห็นว่าโลกมนุษย์เทวโลกพรทโลกเป็นของดีมีความต้องการอย่างเดียวคือความบริสุทธิ์ข้นจิตเพื่อพระนิพพาน นี่คำว่าละที่พระมหาบพิตรพระราชสมภารทรงวินิจฉัยมาเป็นประโยชน์แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทมากอาจจะมาชนขอพระเจชทานนำถ้อยคำทั้งหลายเหล่านี้ไปให้เป็นไปสอนบรรดาท่านพุทธบริษัทให้เป็นประโยชน์ต่อไปและพระมหาบพิตรก็ทรงอนุญาตแล้วอันนี้ถือว่าเป็นพระมหากรณาธิคุณยิ่งใหญ่ เฮตมาก็ต้องจดและก็จําไว้ว่าเป็นประโยชน์แก่บรรดาแทธบริษัทและเป็นประโยชน์แก่อาตมามาก <c oughs> นี่เป็นอันว่าจาะจะทรงอยู่ได้ก็เพราะอาศัยพรมมิหารสีพรมมีหารสีคุมศีลค,คุมจาคะและตอบมาองค์สมเด็จพระสัมมาสาัมพุทธเจ้าทรงแนะนําให้ปฏิบัติ ที่เจนในใรินาไข้ควรและปฏิบัติในเทวตานุสติกรรมฐานในเทวตานุสตินี่มีธรรมโดยสรัยการคือหิริและอุตตป,ปะฮิริอายเสมอเป็นคนขี้อายอายความชั่วเกรงว่าความชั่วจะเห็นตัวเข้าคอยหลบความชั่วจะู่ตะลอดเวลา ทั้งในที่รับและในที่แข่งไม่ยอมให้ความชั่วเห็นหน้าหนีให้ไกลแสงไกลหลบไว้เสมอไม่ยอมสู้หน้ากับความชั่วเพราะความอายเดยการีสองอตตปะมีความหวัดวันขั้นข้ามเกรงอันตร,รายที่จะเกิดจากความชั่วหลบอยู่เสมอหนีเสมอไม่ยอมให้ความชั่วเข้ามาถึงตัวก็กลัวมาก นิองสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแนะนำบุคคลที่มีศรัทธาจริตจิตคิดเชื่ออยู่เสมอปกติชอบใจในการเชื่ออยู่แล้วไหนไหนก็เชื่อแล้วให้เชื่อในด้านความดีนี่ถ้าหากว่าท่านผู้ทรงศรัทธาจริตยอมรับนักธีถ้อยคำคำสอนขององสมเด็จพระจินนสีในข้อนี้ทั้งหมด ตามที่องค์สมเด็จพระบระมสุตทรงแนะนำผลที่จะพึงได้มนี่อะไรบ้างคนที่จะพิจรารณาถ้าจะกล่าวว่าบุคคลนี้เป็นเป็นสาธุชนคนดีก็ใช้ได้ถ้ากำลังใจต่ำเนี่าจตะมาถือว่าคนนั้นเชื่อต่ำถ้าเชื่ออย่างกลางก็เรียกกันว่าเป็นกาลยานชนถ้าเม่เชื่อต่ำ เชื่อ,อย่างกลางนี่ก็เชื่ออย่างสูงก็เป็นพระโสดาบันที่เชื่ออย่างต่ําก็เชื่อตามเขาว่าถ้าจะทําอะไรไม่ยอมรับนับถือพระพุทธเจา้าพระธรรมระสงค์ไม่ยอมรักษาศินไม่ยอมให้ทานไม่ยอมเกรงกลัวความชั่วอายความชั่วก็เกรงว่าชาวบ้านเขาจะว่าเอา ก็อยู่ในกลุ่มของเขาเขาทําอย่างนั้นเราก็จําจะต้องทําตามเรียกว่าทําเหมือนกันแต่ว่าไม่เต็มใจนะักกาลังใจไม่เต็มเตี่ยมอย่างนี้เรียกว่าเป็นสาธุชนเป็นคนพอมีความดีอยู่บ้างที่สามารถเอาตัวรอดไม่ลงนรกถ้าเชื่ออย่างกัญญาณนชนขั้นกลางเชื่อในขั้นปันกลางดีขึ้นมาหน่อย ทำใจให้ทรงตูดยู่ในอำนาจพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติทรงศีลเป็นอารมณ์มีจาคะเป็นปกติมีหิริโลตะปะเป็นระจำแต่กำลังใจยังเข้มข้นน้อยมีความมั่นไม่กันแต่ยังไม่มั่นถึงที่สุดอย่างนี้เป็นกัญญาณนชนสามารถจะเกิดเป็นพรหมโลกได้ เ้าไหวสายอย่างต่าก็เกิดเป็นเทวดาอย่างดีเกิดเป็นพรหมถ้าอารมณ์นิยมจริงๆถือว่ากฎทั้งหกรายการนี้จำเป็นอย่างยิ่งต้องถือปวนสรณะตัวจะตายก็ยอมตายดีกว่าจะปล่อยให้สรณะทั้งหกรายการนี้สลายตัวไปคำว่าสารณะถือเป็นที่พึ่งสรณะแปลว่าที่พึ่ง ต้องคิดเป็นเสมอว่าจะต้องยึดเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งจะดียาใดที่องค์สมเด็จพระจอมใจพระมศาสนานดาทรงปฏิบัติมาแล้วจะปฏิบัติจริยานั้นตามจริยาขององค์สมเด็จพระบทิษแก้วถึงแม้ว่าจะไม่ถึงก็ตา,ามจะพยายามทําที่สุดเท่าที่จะพึงทาได้จะรักษาความดีนั้นไว้ด้วยชีวิต จะไม่ยอมคิิกลายความดีนั่นแม้แต่ตัวจะตายเพื่อทําคําสั่งสอนใดๆที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบอกว่าควรปฏิบัติพร้อมที่จะปฏิบัติและจะส่งความดีนี้ด้วยไว้ด้วยชีวิตและไม่คิดจะทําความชั่วที่พระพุทธเจ้าสอนห้ามถึงแม้ว่าใครจะบังคับเราท่านจงดื่มสุราถ้าไม่ดื่มสุราเราจะฆ่าตายแล้วก็ยอมตายเสียดีกว่าไม่ยอมดื่ม นี่เป็นเริการที่สองบรยการที่สามทำใดที่บรรดาพระอริยสงฆ์ท่านหลายเนี่ยจะมาจากัดลงไปในคําว่าพระอริยสงฆ์ไม่ใช่ว่าพระสงฆ์ท่านหลายคําว่าพระสงฆ์ท่านหลายความจริงคําว่าพระแปลว่าประเสริฐแต่บางทีสงฆ์ท่านไม่ค่อยประเสริฐนักก็มี ที่ปฏิบัติตัวผู้ยี่ผู้ยำไม่สมควรในฐานะที่เป็นสมณะก็มีถมไปฉะนั้นขอพระมาหบาบมพิตรย,ยงทรงกำลังใจในส่วนของพระอริยสงฆ์เป็นสำคัญว่าท่านหลายเหล่านี้นั้นพ้นจากทุกมันได้ก็เพราะปฏิบัติตามกระแสพระสทธรรมเทศนาคำแนะนำขององค์สมเด็จพระจอมไตร เว้นข้อที่ทรงห้ามประพฤติตามในข้อที่ทรงแนะนําให้ทําตามจะต้องปฏิบัติตามปฏิบัติทาของพระอริยสงฆ์อยู่ตลอดเวลาจะไม่ยอมคลายจากความดีอันนี้แม้ตัวจะตายก็ตามทีมารดับที่ 4, สี่สินห้าระการนี้จะทรงไว้ด้วยชีวิตจะไม่ยอมคิดทําลายสินที่แม้ว่าตัวจะตายยอมตัวตายดีกว่าสินขาย ต่การที่ห้าดิองค์สมเด็จพระบรมมโลก,กนนานทรงแนะนําว่าจงบริจาคทรัพย์เพื่อสาธารณประโยชน์การกระทำอย่างนี้เป็นปัจจัยที่พ้นจากโทษคือค,อความทุกข์การบริจาคทรัพย์เป็นปัจจัยของความสุขคือจะมีมิตรเป็นที่รักทั้งทั้งที่เราไม่ต้องการเห็นเขารักเขาก็รัก ไม่ต้องการให้เขายินดีเขาก็ยินดีไม่ต้องการให้เขามาคุ้มภัยอันตรายเขาก็คุ้มเพราะเขามีความรักถ้าลงรักเสร็จแล้วก็ไม่อยากจะจากกันไม่ต้องการให้คนรักมีความทุกข์ต้องการสมเสริมคนรักให้มีความสุขยาคะยาคานุสติถือว่าเป็นตัวสําคัญตัวหนึ่ง ที่ทําจิตใจชุ่มชื่นท้าไม่มีความสุขเป็นการทําลายกิเลสตัวสําคัญคือโลภะสําหรับศีลเป็นกิเลสเป็นการทําลายกิเลสตัวสําคัญคือโทสะ mm. ก็มีอารมณ์ไม่คงเพราะศีลต้องมีเมตตาเป็นเรื่องหน้าคือเมตตากับกุณาทั้งสองรายการเป็นตัวนําถ้าไม่มีเมตตากรุณาทั้งสองรายการศีลส่งอยู่ไม่ได้ ถ้ามีเมตตากรุณาต้องสมใยการประจำใจโทสะก็ต้องถูกทำลายคือมีกำลังต่ำลงไปเมื่อโทสะมีกำลังต่ำก็ไม่สามารถจะประหาศรหางใครได้ความโหดร้ายของจิตไม่มีเป็นอนุวาจาจะก็ดีสิงก็ดีจะรักษาด้วยชีวิตและข้อสุดท้ายองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรให้เจริญในอนาในเทวตานุสติกรรมฐาน ข้อนี้ต้องรักษามันโดยชีวเหมือนกันขึ้นชื่อว่าความชั่วเราจะเป็นคนอายเสมอคนที้อ,อายอายชั่วหลบหน้าความชั่วอยู่ตลอดเวลาถึงแม้ว่าใครจะบังคับคิดว่าจะเข็นจะฆ่าจะบังคับถ้าไม่ปฏิบัติความชั่วจะค่ายตายก็ยอมตายดีกว่ายังไงยังไงก็ไม่ยอมศบตายกับความชั่วไม่ยอมคบหาสมาคม แล้วก็ทําตนเป็นคนที่ขาดหวัดวันต่อความชั่วกลัวความชั่วจะเข้ามาถึงตัวเขาจะทําอันตรายนี่ถ้ากำลังใจของบุคคลทั้งหลายทรงอยู่ในคุณธรรมทั้งหกประการนี้โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพันองค์สมเด็จพระวิจณมัยกล่าวว่าท่านผู้นั้นเป็นประโสดาบันหรือว่าพระสกิทาคามี การที่จะมาถวายพระพรมาอย่างนี้ก็ถือหลักที่องค์สมเด็จพระจินทร์สีรงตรัสว่าพระโสดากับพระสกิทาคามีเป็นผู้มีศีลบริออสุทธ์เพื่อที่ศีลสิกขาสำหรับพระนาคามีเป็นผู้มีจิตแต่ธิ่จิตแต่ศีขาคือทรงฌานยิ่งตอนนี้ต้องใช้กำลังสูงกำแพงฌาน เพราะต้องประหัตประหังการมราคะกา,า,ามฉันทะกับปฏิฆะคือความโกรธความเพียาบา,าทให้พี่นาฏไปจัดจิตในตอนนี้ก็ขอบลนอยู่แค่ประโสดากับพระสกิทาคามีถ้าพิจารณาให้ดีที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสตามสัโยชญ์ ว่าพระโสดาบันกับพระสกิทาคามีละสังโยชน์ได้สามนั่นก็คือสกายทิฐิที่เจรณาทราบอยู่เสมอว่าถ่าภาพร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราแต่ว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระโสดาบันกับสกิทาคามี มีสมาธิเล็กน้อยและมีปัญญาเล็กน้อยยังไม่มากนะักเป็นของเบาๆดังนั้นการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าพระโสดาคาสกิธาคามีตัสกายทิถิเอกายสกายทิฐิตัวนี้ก็เพียงเบาๆคือมีความรู้สึกอยู่เสมอไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราต้องตาย ในการตายนี่ไม่มีเวลาเที่ยงแท้แน่นอนอาจจะตายเดี๋ยวนี้อาจจะตายวันนี้อาจจะตายวันหน้าตายเช้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายตอนค่ําตอนกลางคืนตอนดึกจะตายด้วยการปกติหรือตายด้วยการอุบัติเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตายได้ทั้งหมดเป็นอนุวาทท่านที่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมสุคติจในข้อนี้สำหรับรโสดาบัน คือไม่เผลอจากความตายตัวอย่างที่เพิ่งถือเอาง่ายๆก็ได้แก่เฟสการีธิดาซึ่งเป็นลูกสาวขนนายช่างหกเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสแสดงว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงขอเธอทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิตจงประกอบกิจความดีไว้เสมอ นี่เธอคิดอย่างนี้เป็นปกติว่าถึงความตายแล้วต่อมาเธอก็เป็นประโสดาบันเป็นอันว่าประโสดาบันตัดสกายทิฐิได้แบบเบาๆโดยคิดถึงความตายเป็นเบื้องต้นไม่มีความไม่ประมาทในชีวิตโดยไม่ได้คิดว่าชีวิตจะอยู่ยืนยาวนานแสนนานเชื่อองค์สมเด็จพระวิษณมาในตอนนี้ และสัญญา้อดี่สองได้กล่าวว่าพระโสดาบันไม่สงสัยในคําสั่งและคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคําสั่งหมายถึงข้อควรเว้นคําสอนหมายถึงสิ่งที่ให้ปฏิบัติตามแนะนําให้ปฏิบัติว่าเป็นความดีสัญญข้อดีสามองค์สมเด็จพระมหาหมุนีทรงตรัสว่าพระโสดาบันมีสีมรรส นี่ถ้าจะกล่าวโดนสังโยชน์ทั้งสามรายการก็จะเห็นว่าพระโสดาบันไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าตนจะต้องตายมีความเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรคือเชื่อฟังอยู่เสมอไม่สงสัยในคำสอนรักษาศีลบริสุทธ์ตวยชีวิตแล้วก็ถ้าสนักปัญดาท่านพุทธศาสนิก ที่มีศรัทธาจริตทรงคุณธรรมทั้งหประการด้วยชีวิตถ้าจะไม่กล่าวว่าเป็นประโสดาบันจะกล่าวว่ายังไงนี่ถ้าจะมองไปจุดหนึ่งว่าองค์ของพระโสดาบันที่กล่าวไว้แล้วเป็นสัโยญญเทีจะพึงละเมื่อละแล้วอารมณ์จะต้องทรงอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งนี่จุดที่พระโสดาบันทรงอยู่มันก็คือหนึ่ง เขาเรียกกันว่าองค์ขามาโสนดาบันมีความเคารพในพระพุทธเจ้าอย่างจริงจังสองมีความเคารพในประธรรมสามมีความเคารพในประสง์รวมความมาสรสนะั้งสามประการน,นี้มีความมั่นคงจริงๆแล้วสี่มีศินห้าบริสุทธิ์ที่พระโสนดาบันทรงคุณธรรมจริงๆเป็นแค่สี่ประการ ถ้าจยกล่าวกันไปทีก็ดูเหมือนว่าหญา้าปากคอกเป็นของที่เรามองกันเห็นอยู่เสมอเป็นของที่ประสบพบเห็นอยู่ง่ายๆไม่ใช่มีอะไรเป็นของยากไม่ไกลนักก็ไม่ไกลนะักเป็นอนุว่าตามที่องค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าพระโสดาบันมั่นคงในพระพุทธมั่นคงในพระธรรมมั่นคงในพระสงฆ์มีสินห้าบริสุทธิ์ อันนี้จะพิจารณาได้จากพระโสดเช่นท่านสุป,ปะพุทธกุฏิที่ฟังเทศจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วบรรลุพระโสดาปฏิผลเพอาศัยท่านเป็นคนจนเป็นขอทานเมื่อจิตใจเข้าถึงพระโสดาบันความชุ่มเช่งก่เกิดความเพิ่มปีติปรากฏล้นคน คิดว่าถ้าองค์สมเด็จพระทศพลทรงทราบว่าเราเป็นระโสดาบันโรงคงจะดีใจมากในตอนเช้าเตรียมตัต้งใจจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคบาปราถนาจะถวายกราบูุเน้ทรงทราบว่าบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าเป็นระโสดาบันแล้วในขณะเดียวกันพระอินทร์ก็มาทดลองสุป,ปะพุทธผู้มีใจเป็นแก้ว ว่าสุภาพะเธอเป็นคนจนและก็เป็นโรคเรื้อนเธอลุงกล่าววาจาอย่างนี้ตามคำเราว่าไม่ตั้งใจก็ไม่เป็นไรถ้ากล่าวแล้วเราจะบันดาลให้ท่านหายจากความเป็นโรคเรื้อนก็จะบันดาลทรัพย์สินมาให้เป็นมหาเศรษฐีวาจาให้กล่าวตามนี้คือว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าพระธรรมไม่ใช่พระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์ กล่าวอย่างนี้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามกล่าวเล่นๆก็ได้ท่านสุป,ปพา,าพุทธชี้หน้าพระอินหาว่าพระอินถอยท่านมาหาว่าเราเป็นคนยากจนเข็นใจเราจนก็จริงแหละแต่ว่าเป็นการจนโลกิยาทรัพย์สำหรับอริยทรัพย์ของเรามีมากมายใช้กล่าวว่าชาวาจาเช่นนั้นเรากล่าวไม่ได้ท่านจงหลีกไปให้คน นี่จะเห็นว่ากระแสพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทศพุทธสรับรองว่าคนที่เป็นประโสรดาบันนั้นมีความมั่นในคุณพระพุทธเจ้าในคุณพระธรรมและคุณของประโสรถ้าจิตตั้งตรงลงเฉพาะในสินห้าบริสุทธิ์ไม่ยอมขาดสายอันนี้อัตมาก็ขอถวายพระพร ว่าสำหรับท่านผูใ้ใดที่มีอารมณ์ใจหนักไปในทางศรัทธาจริตก็ขอให้ท่านทั้งหมดปฏิบัติตามคติที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรในพระกรรมฐานในหกอย่างเป็นอารมณ์คิดไม่ใช่อารมณ์ภาวนาเป็นอารมณ์ไข้ขวนไม่ใช่เป็นนั่งภาวนาว่าพุทโธธรทรมโมสังโฆสีโลจาโคเทวโตเท,วต,ทวตาไม่ใช่ทำอย่างนั้น ให้รมคิดให้รมจับเข้าถึงจุดจริงๆถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงปฏิบัติได้แบบนี้จริงๆได้ความทรงตัวท่านเป็นประโสดาบันตามที่พระพุทธเจ้าทรงสัตว์ไม่ใช่อาตมาพยากรณ์แล้สำหรับในด้านของศรัทธาจริตที่สมเด็จพระมหาบพิตรจงมีความประสงค์อาตมาบันทึกให้ถวาย เวลานี้มองโลเิกาคิว่าเทศจะหมดแล้วก็ขอยุติไว้าจะเพียงเท่านี้